RMUTT News พิกัดข่าวเด่นเกาะประเด็นร้อนกับธีรเดช งามเหลือ ทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่คลื่นนี้สถานีเพลงและข่าว แปดสิบเก้าจุดห้า MHz
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ RMUTT News พิกัดข่าวเด่นนะฮะพบกับผมเดียวธีรเดช งามเหลือครับ
ค่ะ กับอริศรา อัฉริยะศิลป์ค่ะ
ครับประมาณทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะฮะที่เราจะพบเจอกันนะครับแน่นอนแน่นอนนะฮะคุณผู้ฟังครับว่าในช่วงของประมาณสักยี่สิบกว่าชั่วโมงที่ผ่านมา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงได้
ค่ะ
ได้มีมหกรรมแห่งมวลมนุษยชาตินะฮะแล้วก็มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการก็คือมหกรรมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบสอง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบ นะครับซึ่งจัดขึ้นที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษฮะ
ค่ะ ก็หลายๆคนอาจจะเห็นพิธีเปิดมหกรรมโอลิมปิกไปแล้ว เป็นไปด้วยความยิ่งใหญ่อลังการมาก แต่ว่าไม่ได้ดู
อืม
มาดูย้อนหลังเอา แล้วก็ สิ่งที่ สิ่งที่เป็นเขาเรียกอะไรความพิเศษของการเปิดกีฬาโอลิมปิกก็คือการที่ควีนอลิซาเบธที่สองเนี่ย
อืม อืม
ร่วมในการแสดงครั้งนี้ด้วย
เห็นแล้วค่อนข้างที่จะประทับใจนะเพราะว่าคนที่เขาออกแบบงานครั้งนี้ออกแบบพิธีเปิดนะครับก็เป็นระดับผู้กำกับที่ได้รับรางวัลนะฮะมาถึงแปดรางวัล
ค่ะ ก็คือแดนนี่บอย ค่ะ
ที่ภาพยนตร์เรื่อง Slumdog Millionaire ใช่ไหมฮะแล้วก็มีคนเนี่ยค่อนข้างที่จะพูดถึงกันเยอะว่าในช่วงของกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ผ่านมาที่จัดขึ้นประเทศจีนเนี่ยคนที่เป็นผู้กำกับเขาก็ค่อนข้างที่จะฝากผลงานไว้ดีเลยแล้วในครั้งนี้นะฮะเราก็เห็นว่ามันมีลูกเล่นรูปแบบอะไรที่แตกต่างกันออกไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
มีการนำเสนอเรื่องราวของประเทศอังกฤษเนี่ยตั้งแต่ยุคที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อย่างที่พระราชินีอลิซาเบธเนี่ยร่วมแสดงด้วย
ใช่
ในพิธีเปิดครั้งนี้
ทรง ใช่ค่ะ เป็นการร่วมแสดงในภาพยนตร์วิดีโอที่เสด็จจากพระราชวังบักกิงแฮมพร้อมกับเจมส์บอนด์
อืมเท่มากเลยเจมส์เจมส์บอนด์คนล่าสุดใช่ไหม
เข้ามาในสนาม ใช่ค่ะ ก็คือรับบทโดยดานิเอลเครก
เอ่อ
ใช่ค่ะ ก่อนที่ภาพยนตร์จะเชื่อมต่อกับเฮลิคอปเตอร์จริงที่เหินเข้ามาเหนือสนามโอลิมปิกที่มีผู้ชมกว่า
อืม
แปดหมื่น คนเนี่ยรอรอชมอยู่ แล้วก็ตัดสลับภาพเข้ามา
อืม
ราวกับว่าควีนควีนอลิซาเบธเนี่ยเสด็จลงจากเครื่องเฮลิคอปเตอร์ทางอากาศ
เอ่อคือพูดง่ายๆอ่ะจะเห็นภาพนะว่า เอ่อควีนอลิซาเบธนะฮะพร้อมกับเจมส์บอนด์เนี่ยได้มีการกระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์
ค่ะ แต่ว่าภาพนั้นเป็นการใช้ตัวแสดงแทน
เอ่อแต่คือผมดูแล้วแบบน่ารักดีอ่ะ
เขาบอกว่าการแสดงครั้งนี้เป็นการแสดงเป็นการผสมผสานระหว่างการแสดงสดเข้ากับภาพยนตร์
อืม
แล้วก็มีความพิเศษมากกว่าการแสดงโอลิมปิกครั้งอื่นๆเลย
อืมแต่เจ๋งเนาะคือชุดพระองค์ท่านก็เป็นสีชมพูชุดนั้น่รูปร่างก็คล้ายกัน
ใช ค่ะ
เราก็เห็นนะฮะว่าพระองค์ท่านก็ได้ ร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ
นะฮะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ย เรื่องของการใช้ทางภาพยนตร์มามีส่วนร่วมกับภาพเหตุการณ์จริงๆแล้ว ในช่วงของเหตุการณ์ที่ว่า มีการเชิญคบเพลิงเนี่ย ก็จะเป็นเดวิดเบคแฮม
ขับเรือมา
ขับเรือมา
ค่ะ
แล้วก็มาส่งต่อให้กับนักกีฬาคนหนึ่งที่ได้รับรางวัลหรือว่าได้เหรียญทองเนี่ยห้าสมัย
ค่ะ
คนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นคน นักแข่งเรือพายปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
อือฮึ
ค่ะ
และไฮไลท์ก็จะเห็นว่าคบเพลิงเนี่ยประมาณเป็นร้อยอ่ะ
ค่ะ
<coughs> ร้อยอ่ะนะที่ว่ามารวมกัน
อืม
แต่บางทีเนี่ยคุณผู้ฟังเองนะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็คงจะตั้งตารอดูตามช่องฟรีทีวีแต่ปรากฏว่าคงไม่ได้ดู
ค่ะ
อาจจะได้ดูทางช่องของ True นะฮะ
อืม
หรืออาจจะย้อนไปดูในในคลิปของ YouTube ก็ได้เพราะตอนนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นไวเหลือเกิน
ค่ะ
ใช่ป่ะอ่า
แล้วก็มีการแถลงของของ พี เอส ไอ ออกมาว่าให้เปิดไปดูที่ช่องร้อยกว่าเนี่ยแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเลขอะร้อยเท่าไหร่ลองลองหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตดูนะคะมีบอกเหมือนกันว่าให้เข้าไปดูได้
เป็นไง อืม อืม อืมแล้วมัสคอตในปีนี้เป็นยังไงที่แตกต่างออกไป
มาสคอต ใช่ก็คือว่ามาสคอตในปีนี้ชื่อว่ารู้เปล่าชื่อว่าอะไร
ไม่รู้
ชื่อว่าเวนล็อกกับแมนเดวิล
โอ้ชื่อเดี๋ยวว่าดูดูโหดร้ายจังเดวิล
แต่ว่าแต่ว่าโอลิมปิกครั้งนี้นะคะคำขวัญของโอลิมปิกครั้งนี้ก็คือ Inspire a Generation หมายความว่าเป็นแรงบันดาลใจของคนรุ่นใหม่
อืม
ซึ่งตัวมาสคอตเนี่ยเขาก็ มีสองตัวเนี่ยคือเวนล็อกกับตัวแมนเดวิลตัวเวนล็อกเนี่ยได้รับมอบหมายให้เป็นมาสคอตประจำการแข่งขันโอลิมปิก สองพันสิบสอง
อืม
ซึ่งมีตัวสีเงินลายสีส้มแล้วก็บนหัวเป็นรูปของเอ่อเป็นสัญลักษณ์ของแท็กซี่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกรุงลอนดอน
อืม อืมแท็กซี่เป็นของกรุงลอนดอน
ใช่ รวมถึงที่ข้อมือของเจ้าตัวเวนล็อกเนี่ยมีสายรัดข้อมือที่เป็นสัญลักษณ์ของโอลิมปิกก็คือเป็นเป็นวงแหวนห้าห่วงห้าสีอยู่ที่ตัวของมันก็คือข้างหนึ่งเป็นสามสามห่วงอีกข้างหนึ่งเป็นสองห่วง
อืม อืมเพิ่งรู้นะเนี่ยโอ้โหหาข้อมูลมาเจ๋งมากเลยอ่ะ
แม่นไหม
เออเอาต่อเอาต่อ
อืมแต่ว่าไอตัวแมนเดวิลเนี่ยก็เป็นมาสคอตสีเงินลายฟ้าที่ใช้แสดงแสดงออกถึงสัญสัญลักษณ์ของกีฬาพาราลิมปิกที่จะมีขึ้นหลังจากโอลิมปิกเสร็จแล้ว
เออ พาราลิมปิกน่าจะเป็นกีฬาของคนพิการ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือตัวแมนเดวิลเนี่ยจะมีจุดเด่นที่ส่วนหัวคล้ายกับตัวการ์ตูน Sonic the Hedgehog เคยเห็นปะ
อืม โซนิกโซนิก the Hedgehog
มันเป็นเหมือนแบบผมมันมันเป็นเหมือนแบบผมที่มัน
อ๋อเหมือนในเกมป่ะที่แบบว่าหัวตั้งๆป่ะ
เออใช่ใช่ ใช่หัวตั้งๆที่มันแบบเหมือนแบบปัดไปเสยไปข้างหลังเหมือนหวีไปข้างหลังอย่างนั้นน่ะ
ตาโตๆเอ่อพุงกลมๆขารีบๆเหมือนน้องออยป่ะ
แบบไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าตัวมาสคอตสองตัวเนี้ยนะคะเป็นการสร้างสรรค์ขึ้นจากหยดเหล็กที่สร้างจากที่ใช้สร้างสนามโอลิมปิกสเตเดียมในลอนดอน
อ่า หยดเหล็กเหรอ
ใช่
ยังไงหยดเหล็กไม่เข้าใจอ่ะ
ก็คือเหมือนแบบเป็นหยดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็น
เหมือนว่าเขากำลังเชื่อมอะไรอยู่ปะ
เป็นหยดน้ำอ่ะเหมือนเป็นหยดของเหล็กอ่ะตัวเหล็กอ่ะ
เออ นี่คือหน้าตัวหน้ามัสคอตปะ
ลองไปหาดูในในในอินเทอร์เน็ตจะมีรูปให้เห็นเลย
คือหมายถึงว่ารูปหน้ามัสคอตใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวมาสคอต
เอ อ
แล้วก็ตัวมาสคอตตัวมาสคอตสองตัวเนี้ยมีหนึ่งตา
ทำไมมีแค่หนึ่งตาตลกและได้ดูแล้วเนี่ยถึงรู้เนี่ย
เห็นเห็นมาแล้ว
อ่า
หนึ่งตา
อ่ายังไงต่อ
ก็คือทั้งสองตัวนี้จะมีหนึ่งตานะคะซึ่งสื่อถึงดวงตาที่เป็นกล้องคอยสนับคอยบันทึกเหตุการณ์ต่างๆในืทัวร์นาเมนต์นี้
อ ม อืมแล้วใช้ได้จริงไหม หรือแค่การแสดง
เป็นความหมายของตัวมาสคอตที่เขาคิดขึ้นมา
อ๋อ
แต่ว่าทั้งสองตัวนี้ก็เน้นคือโอลิมปิกครั้งนี้เขาจะเน้นไปที่ของเน้นไปทางกลุ่มเด็กและเยาวชนให้มีความสนใจในเรื่องกีฬา
เออ อืม ใช่ใช่ถึงว่าตอนที่มีการจุดคบเพลิงใช่ไหมฮะเขาส่งต่อให้เยาวชนเนี่ยเจ็ดคน
อืม
เหมือนกับว่าเป็นคนรุ่นใหม่หรือว่าเป็นเยาวชนที่ที่เขาคืออังกฤษเนี่ยมีความหวังว่า อยากจะให้เยาวชนเนี่ยได้ได้สืบสานหรือว่าเป็นเป็นอนาคตของชาติต่อไปด้วย
ค่ะ
ก็เลยใช้เยาวชนเจ็ดคนในช่วงสุดท้ายของการจุดคบเพลิงนั่นเอง
ดูได้จากคำขวัญด้วย
เอ่อคำขวัญว่า
ที่บอกว่า inspire inspire a generation
Inspire a Generation
แรงบันดาลใจของคนรุ่นใหม่
อ๋อ
ก็คือเด็กๆและเยาวชนคนรุ่นใหม่นั่นเอง
อ่าฮะอ่าฮะ เอ่อแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงสถิตินะฮะเอ่อที่ประเทศอังกฤษเนี่ย เป็นเป็นประเทศแรกเลยที่ได้จัดเป็นครั้งที่สาม
อืม
ใช่ไหมฮะเป็นครั้งที่สามแล้วก็เดวิดเบคแฮมก็ถือว่ามีส่วนด้วยที่ที่ทำให้ อังกฤษก็ได้ถูกคัดเลือก
ค่ะ
ให้ไปจัดงานแข่งขันกีฬาโอลิมปิกด้วย ผมเคยคิดนะฮะว่ามีความหวังว่าประเทศไทยจะมีโอกาสได้จัดเหมือนกัน อย่างประเทศไทยก็มีเอเชียนเกมใช่ไหมที่สูงสุดแล้วอ่ะที่ได้มีการจัดการแข่งขันนะ
อืม แล้วก็มีกระแสข่าวมาบอกว่าจะมีการจัดฟอร์มูล่าวัน
ว่า เอ่อ
ในอนาคตแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ในเมืองไทย ก็พี่ชายน้องออยเคยไปดูไหมฮะ เอฟ วัน ใครมาแข่ง
อันนั้นมันเป็นของเหมือนเข้ามาโชว์อะค่ะ
เออแล้วก็ปิดปิดถนนใช่ปะ
อ่า ใช่
เออแล้วก็ไปดูกับเขาเงี้ยนะ
ใช่
เออแล้วไงต่อ
ก็เดินหลายกิโลอ่ะ
เออแล้วก็ได้ซื้อนาฬิกาเพราะเห็นมันมีนั้นใช่ไหม
นาฬิกาเหรอมีนาฬิกาด้วยเหรอ
มีช่วง ก็อะไรกระทิงแดงเขาสนับสนุนไม่ใช่ตอนนั้นนะ
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ไม่คุยกันตอนไหน
ก็เห็นเฮียซื้อมาเห็นเฮียซื้อมา แล้วบอกเขามาได้จาก
ไม่รู้เหมือนกัน
เอฟ วัน น่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อเหรอเออไม่รู้นะก็ก็เห็นก็บอกว่าเขาไปดู เอฟ วัน มาแล้วก็ไปถ่ายภาพ
แต่พี่ชายชอบกีฬาชอบกีฬาชอบถ่ายภาพ
เออ อืม ก็อย่างงานกีฬาในครั้งนี้นะฮะ ก็คงจะมีใครได้บันทึกภาพความทรงจำเพราะว่าอย่างอังกฤษเขาก็ลงทุนประมาณพันกว่าล้านบาทนะ
อืม
ในการ ทำพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้
ค่ะ
อยากไปเหลือเกินอ่ะ
ยังไม่เคยไปอังกฤษเลย
เอออยากไป
แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราต้องร่วมเชียร์นักกีฬาไทยด้วย
มีสามสิบเจ็ดคนที่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน
สามสิบเจ็ดใช่ค่ะ
อ่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
ก็สามสิบเจ็ดคนเนี่ยเป็นสิบหกชนิดกีฬามีกรีฑาสองคนนะคะขี่ม้าหนึ่งจักรยานหนึ่งเทควันโดสาม
อือหือ
แบดมินตันหก เทเบิลเทนนิสหนึ่งมวยสากลสมัครเล่นสามยกน้ำหนักเจ็ดยูโดหนึ่งยิงธนูหนึ่งยิงปืนสาม
อืม
ยิงเป้าบินหนึ่งเรือใบหนึ่งเรือพายสอง แล้วก็ว่ายน้ำสองวินเซิร์ฟสองค่ะ
อืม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 
ก็ต้องร่วมเชียร์ด้วย
อืม
อืม
อย่างวันนี้ก็ช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณผู้ฟังคงจะได้ชมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลนะฮะแต่ว่าเป็นของคู่ต่างชาติที่เขาได้มีการ ถ่ายทอดสดให้ให้ได้ชมกัน แล้วก็ประมาณสักสามทุ่ม สามทุ่มเนี่ยคงจะได้ชมนักกีฬาไทย นะฮะที่จะทำการถ่ายทอดสดในคืนนี้ก็สามารถชมได้ทางช่องสาม
ค่ะ
ก็จะหมุนเวียนไปโทรทัศน์โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยใช่ไหมฮะแต่ว่าการแข่งขันในครั้งนี้มีข้อเด่นอย่างหนึ่งจากการที่ผมได้สอบถามเพื่อนสื่อมวลชนนะเรียกว่าเป็นนักข่าวสายกีฬาเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีการแข่งขันกีฬาที่อินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซียเนี่ยผมจำไม่ได้นะฮะคือมันมีปัญหาเรื่องของการเดินทางลำบากมากเรื่องของรถติดแล้วก็แต่ละที่แต่ละสถานที่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างที่จะเดินทางลำบากแล้วก็เสียเวลามากทีนี้อังกฤษเนี่ยเขามีการวางแผนเลยเขาทำทำเลนน่ะทำถนนน่ะ
อืม
กั้นเอาไว้ให้กับนักกีฬาให้กับสื่อมวลชนโดยเฉพาะเลย
เหมือนกับพวกเลนจักรยานปะ
อ่าแบ่งแบบว่าโดยเฉพาะเลยขวาสุดอะไรอย่างเงี้ยใครห้ามแบบขับไปนะถ้าเกิดว่าคุณขับเลยไปเนี่ยคุณโดนปรับเลยประมาณ
อืม
หกพัน บาท
โอ้
เออแต่
หกพันบาทใช่ไหมคะ
ใช่แต่ทีนี้เมืองเขาทำได้เพราะกฎหมายเขาแข็งไง
อือหือ
นี้ถ้าเกิดเรามาดูแบบเมืองไทยนี่จะทำได้ป่ะค่อนข้างยากฮะ
ยากค่ะ
เออ <laughs> ใช่ป่ะ
ใช่
เอออ่ะไงต่อ
อ่าอย่างไรก็แล้วแต่ก็ร่วมเชียร์นักกีฬาไทยแต่ว่ามีข่าวมาว่าหลายๆหน่วยงานเนี่ยก็เตรียมเงินรางวัลไว้ให้เป็นกำลังใจนักกีฬาแหละ
ว่า อัดฉีดเท่าไหร่
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจำจำนวนตัวเลขเท่าไหร่แต่เมื่อเมื่อเช้าเนี้ยดูข่าว
อืม
ช่องสามเขาก็อัดฉีดนะ
อืม
ได้เหรียญ
อืม
ได้เหรียญทองรู้สึกจะ หนึ่งล้าน
อืมอืม
ได้เหรียญเงินห้าแสนได้เหรียญทองแดงสามแสน
อืม รู้ไหมคนแรกที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกเป็นใคร จำได้ป่ะ
ค่ะจำไม่ได้
นี่ไงไมเดโม
อ๋อสมรักคำสิงห์
เออปีเท่าไหร่ปีสามเก้ามั้ง
อืม ชกมวย
ชกมวยอ่ะได้เหรียญทองกีฬาชกมวยมา
ค่ะ
สมรักคำสิงห์ไงที่ได้รับรางวัลได้เหรียญทองครั้งแรกอ่ะ
อืม
เออเป็นนักกีฬาคนแรกของประเทศไทยเราที่ได้เหรียญทองกลับมาแล้วก็ได้รับรางวัลเป็นเงินเนี่ยสิบสิบล้านเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปเป็นดารงดาราไปทำธุรกิจอะไรของเขา
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่า เอาเงียบทำไมอะ
<laughs> ก็กำลังนึกอยู่ว่า มันก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬานะแล้วก็ทำให้เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น
เออ
มันก็คุ้มค่านะสำหรับการฝึกซ้อมของนักกีฬาคนหนึ่งที่กว่าจะได้ชัยชนะกว่าจะได้เหรียญทองและทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติเนี่ย
อืม อืม อืม
มันก็คุ้มค่า
ใช่
เพราะว่า อย่าลืมอย่าลืมว่าก่อนที่เขาจะได้รับรางวัลเนี่ยเขาต้องใช้ทุนบางทีบางคนเนี่ยใช้ทุนส่วนตัว
อืมอย่างเช่นกีฬากอล์ฟใช่ป่ะ
ค่ะ
เพราะว่าสปอนเซอร์เนี่ยหาค่อนข้างยากเหมือนกันนอกจากว่าต้องเป็นคนดังจริงๆใช่ป่ะ
ใช่
เอออย่างมวยเนี่ยบางทียังต่อยพวกต้นกล้วยก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะยังใช้งั้นได้แต่ทีเนี้ยกอล์ฟเนี่ยเราจะไปตัดไม้ผงไม้ไผ่ไปตีก็ยากเหมือนกันแต่ตอนเด็กเนี่ยไอ้สนุกเกอร์เนี่ยผมเคยตัดไม้ไผ่มามาแทงนะ
อืม ใช่ แล้วเป็นไงมั่ง
ก็โอเคอ่ะแล้วก็ไปหาลูกแก้วลูกใหญ่ๆอ่ะ
ใช้ได้อยู่ อ่า
แล้วก็ทาเป็นสีอ่ะแล้วก็ทำโต๊ะขึ้นมาทำแบบหลุมธรรมดาแล้วก็ยิงเป๊ะเป๊ะเออมันก็พอได้อ่ะนะ
ค่ะ
กีฬาไง
ค่ะ
เล่นไปมันก็สนุกสนาน
อืม
แต่นี่ถ้าเกิดว่าเรามาพูดถึงแล้วเนี่ยประโยชน์มันก็ค่อนข้างมีเยอะเหมือนกันอย่างกอล์ฟนี่มีประโยชน์ยังไง
กอล์ฟเนี่ยเท่าที่เคยสัมผัสคือเคยเคยซ้อมแต่ว่าไม่เคยออกรอบเพราะว่าเป็นกีฬาที่ที่บ้านเล่นกันแต่ว่าไม่ใช่ไฮโซหรือว่าอะไรนะแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยเล่นมาตั้งแต่สมัยแบบหลายสิบปีแล้วเป็นสิบยี่สิบปีแล้วแล้วก็เริ่มแรกเนี่ยก็คือให้พี่ชายสองคนอ่ะไปหัดลองก่อนแล้วเขาชอบ
อือฮึ อืม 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 อืม
พอชอบเสร็จปุ๊บหลายๆปีต่อมาก็เอาแบบลูกสาวไปลองบ้าง
อืมเป็นไงบ้างเอวเป็นเอวฮะ
ก็โอเคนะช่วงนั้นเล่นทุกวันคือเลิกเรียนปุ๊บพี่ชายพาไปสนามซ้อมกอล์ฟได้กัน
อืม
แบบตีกันกระจายอ่ะ
อืม
ก็เอวเป็นเอวอะค่ะ
<laughs> แล้วตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้เหรอ <laughs> เอวไม่เป็นเอว
นะครับวันนี้เราค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของการแข่งขันกีฬานะครับหรือว่ามหกรรมกีฬาเพื่อมวลมนุษยชาตินะครับหรือว่าโอลิมปิก
ค่ะ ค่ะ
ครั้งที่สามสิบปีสองพันสิบสองที่จัดขึ้นที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะฮะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาปิดท้ายเรื่องของโรคมือเท้าปากบ้างดีกว่าว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างครับน้องออย
ค่ะ โรคมือเท้าปากเนี่ยช่วงเช้าที
อ่าฮะ
่นายกออกมาพูดในในในรายการนะนะคะบอกว่า
ว่า อืม
จากการแพร่ระบาดของโรคมือเท้าปากมาในระยะสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยณวันนี้ณปัจจุบันนี้มีการแพร่ระบาดที่ลดลง
อือฮึ อืม
แต่ว่า นายกก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าในอีกหกสัปดาห์เนี่ยคาดว่าการระบาดจะลดลงไปเรื่อยๆอืม
อื มอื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 มโอเค อีกเรื่องหนึ่งนี่ฮะปิดปิดท้ายนะครับเอาอย่าโอเคได้ได้เอา
เดี๋ยวก่อนขออีกเรื่องนึงได้ไหมอ่ะ นอกจากโรคมือเท้าปากแล้วยังมี
มีอะไร
โรคไข้เลือดออกด้วยที่กำลังแพร่ระบาดทางภาคใต้
อ๋อเป็นยังไงบ้าง
ณตอนนี้
ไม่ได้ตามข่าวเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ทางภาคใต้เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ภาคใต้มันกำลังจะเข้าหน้าฝนใช่ปะคะ
อ่า
แล้วมันก็ระบาดหนักด้วยอ่ะในเดี๋ยวนะขอหาข้อมูลก่อนจดมาแป๊บนึง
อืม อืม ภาคใต้เข้าหน้าฝนคือช่วงเนี้ยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเห็นนะครับว่าทุกเย็นเลย
ค่ะ
ฝนตกหนักมาก
อืม
หนักมากถึงมากที่สุดอ่ะน้องออยมีข้อมูล
ใช่เขาบอกว่าเจ็ดจังหวัดเออเจ็ดจังหวัดละ
ไม่เป็นไร
เจ็ดจังหวัดภาคใต้เนี่ยตอนล่างพบผู้ป่วยไข้เลือดออกกว่า สองพัน รายนะคะจาก
อ่าฮะ
สงขลาเนี่ยสูงสุดก็คือเกือบ เก้าร้อย ราย แล้วก็ยังมีแนวโน้มว่าจะพบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นในหลายจังหวัด ในจังหวัดสงขลาพัทลุงตรังแล้วก็สตูลนะคะ แล้วก็พบมากในเขตชุมชนเมืองแล้วก็ชานเมืองด้วยนะตอนนี้
อืม อืม
ก็คือมันเริ่มระบาดแล้วแหละทางภาคใต้
อืมอืม
แต่ในกรุงเทพยังไม่มีข่าวออกมานะว่ามันเราแบบว่ามันระบาด
อืม อืม
แต่ว่าวิธีวิธีป้องกันโรคไข้เลือดออกเป็นยังไงคะ
ยังไงครับ
รู้ปะ
ก็อย่างนะถ้าเกิดมีลูกน้ำอยากให้มันมีลูกน้ำที่ผมรู้อย่างนี้
อืม ใช่ถูกต้อง
ใช้ทรายอะเบต
หึ
เขาเรียกว่าทรายอะไรอ่ะ
ไฟอเบตคืออะไร
ก็เข้าใจว่าทรายอะไรที่ว่าเทมาในน้ำอะแล้วมันไม่ให้มี
คือวิธีการกำจัดยุงลายมันก็มีหลายวิธีแต่แต่เขาก็บอกว่าก็คือยังไงก็คือต้องกำจัดยุงลายแหละ
เออ
แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในบ้านแล้วก็ชุมชนนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็เขาย้ำมาว่าถ้า มีลูกหลานเนี่ยมีไข้สูงก็ให้รีบพบแพทย์เลย
เออ อืมก็
เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเสียชีวิต
เออก็ถือว่ามาเฝ้าระวังช่วยกันแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังครับยังไงก็ให้ระวังเรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
น้องมีอะไรปิดท้ายอีกไหม
มีเมื่อเช้านี้อ่ะเรื่องของที่ทางภาคใต้อ่ะเรื่องทหารโดนยิงอ่ะ
นิดนึง อ่า ตายสี่บาดเจ็บสอง
ตายสี่เจ็บสอง
รถกระบะสามคันใช่ไหมคนร้ายประมาณสิบแปดคนถึงจะได้
ใช่ค่ะคน ได้ประมาณนั้นสิบกว่าคน
เอ่อกราดยิง เอ่อกราดยิงเจ้าหน้าที่นะครับกำลังนั่งรถมอเตอร์ไซค์มา
หกคนค่ะคือมาคันละสองสองคันเนี่ยวิ่งไปก่อน
อ่าฮะ อืม อืม
แล้วก็รถกระบะอีกสองคันเนี่ยประกบก็คือกระบะหนึ่งคันประกบมอไซค์หนึ่งคันเนี่ย
อืม
แล้วก็ถล่มเลยยิงเลยนอกจากนั้นเนี่ยขโมยอาวุธด้วย
อืมโหดร้ายมาก เอ่ออาวุธปืนไปฮะสี่กระบอก
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วคุณฟังฮะก็หมดเวลาแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณอย่างยิ่งนะฮะขอบคุณคุณผู้ฟังที่รับฟังเรามาโดยตลอดนะครับขอบคุณบริษัท เจ เอส ไนน์ตี้วัน จำกัดนะครับขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ค่ะ
ผมเดียวธีรเดช งามเหลือ
ค่ะกับออยอริสราค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่เสาร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
RMUTT News พิกัดข่าวเด่นเกาะประเด็นร้อนกับธีรเดช งามเหลือ ทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่คลื่นนี้สถานีเพลงและข่าว แปดสิบเก้าจุดห้า MHz